คุณ
ว่าไงคุณ
ทำอะไรครับ
ตกปลาแบบแคนดี้ค่ะตำรวจไม่พอค่ะโอ้ตำรวจสองแล้วว่ะแคนดี้ อ๋อเพิ่งมาตกปลา
จะไปเก็บยาเหรอ
ไม่ค่ะตอนแรกไปเก็บมาแล้วตำรวจไม่พอโทรมาทำไมเนี่ย เพราะว่ากฐินไม่ตอบข้อความเหรอ
ไม่ป๊อป เออไม่ไม่รู้จะพิมพ์อะไร
อ๋อโอเคค่ะงั้น
ก็เลยโทรไป โทรไม่ได้เหรอ
จะได้ไม่คุยพูดได้ดิ
จะได้ไม่คุยคือ
ก็ จะได้ไม่ แชทเยอะๆเพราะว่าแชทไปเราก็ตอบมาแค่นี้ก็จะได้ไม่แชทอีก
ให้คุณดอยผมเหรอ
เปล่าค่ะแค่แบบว่าเออสรุปชอจะคุยกับกฐินหรือไม่คุยกับกฐินถ้าไม่คุยก็ มันเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจไหม
ไม่รู้อันนี้ก็
คือเรา แชทไปเยอะแล้วเขาตอบมาแค่ห้าห้าสรุปอยากคุยหรือไม่อยาก
เรียบร้อยโดนดุอีกแล้ว
แค่นี้ อุ้ย happy time แคนดี้ คุณ คุณเออชอเออไม่ใช่แคนดี้แคนดี้ตีสี่ครึ่ง happy time แคนดี้มีกี่เม็ด เออคุณทำอะไรอยู่อะคุณทำอะไรอยู่มานี่คุยกับคุณก่อนดีกว่าคุณทำอะไรอยู่อะ
งั้นไป เอ่อจีเล็กอยู่
อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะไปเก็บยา
เดี๋ยว อยู่กับใครคะ
อยู่กันสี่คน
อะไรนะวาเหรอ
อ๋ออยู่กับเด็กแก๊งเหรอ
ใช่แล้วแกงแล้วก็
หลุดกันวัดเลย
รถ
แปลกมากเลยนะปกติจะไม่เคยโทรมาคุยแบบเนี้ยเลย
อะไรนะ ตามเนี่ยแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็ไม่พูดอีก ใช่ไหมคะ
ฮัลโหล
นี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วค่ะ
<laughs> นอนไปเลย
<laughs> ทำไมโทรมาเขามันแปลกๆค่ะ
ไม่ได้แปลกอะไรไม่ได้แปลกเลย
เอาไม่ได้แปลกเหรอโอเคเสียบักไปเท่าไหร่แล้วอะ
เสียไปแสนห้าครับ
น่าจะเสียให้หมดบัญชีนะคะเพราะว่าชอจะได้ทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ก็ก็เจอคุณ
ใช่ไหม
แป๊บเดียวดิ นั่น
อ๋อ
ถ้าทำงานหนักขึ้นก็เจอคุณแป๊บเดียว
ก็ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะเพราะว่า เพราะว่าชอตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอะ
อืม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือ
ก็กระถินบอกว่าไม่ให้เล่นแต่ชอก็เล่น
ก็คุณบอกคุณไม่ให้เล่น
ก็มันห้ามไม่ได้อะของแบบเนี้ยตั้งนานแล้วอะ ตั้งแต่ตอนโน้นแล้วอะจำไม่ได้หรอ นานมากๆแล้วอะ ที่กระถินเคยข้อความบอกอะ ลืมแล้วเหรอ ที่กาลาดเรา จำได้ปะ
จำได้จำได้
โอเค
ว่าไงครับ
เอออันนี้คือ คิดถึงเหรอโทรมานานขนาดเนี้ย
แล้วถ้าบอกว่าคิดถึงครับ
จริงเหรอ
ไม่สมมติว่าถ้าเราบอกว่าคิดถึง
ก็ ขอให้มันรู้สึกจริงๆอะ แล้วค่อยบอก
ถ้าไม่คิดถึงจะโทรไปไหมครับ
นั่นสิเนาะ
<laughs>
<laughs>
ว้าย
กระเป๋าเล็กเลยพี่ไป
เขาให้ไปคือ เอ้า เอ้า
เก็บมาใหม่เก็บมาใหม่
ใครให้ ฟรี
เอ้ยใคร
สองหกสอง
คุณ
หืม
หลับแล้ว
ไม่ ตกไฟอะค่ะ
โอเคครับ
แต่คันดี้เงียบไปเลยอะ น่าจะแอบฟังกระถินพูดอยู่แน่เลย
โอเคไม่กลัวแล้วคุณ
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่ไปเก็บยาเหรอ
อืม แคนดี้ยืนนิ่งไปแล้วว่าแคนดี้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บยานะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ พอใจยังแชท <laughs> พอใจแชทหรือยัง <laughs> เออฟิว ไม่เคยได้เห็นมุมนี้ใช่ไหมครับ เรา อด <laughs> โอเคครับ ถอนถอนกำลังก่อนก็ได้ปะ
นะถอนกำลัง
เอาเหล็กไปเก็บตู้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บยาดีกว่า มันมันจะมี happy time อะตอนตีสี่สามสิบป่ะ